ลักษณะนิ้วก้อยของคุณเรียกว่า นิ้วพุธ หรือ ดาวพุธ ซึ่งเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของการสื่อสาร การพบปะผู้คนมากหน้าหลายตา คุณจะมีพรสวรรค์ในการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมและการสื่อสาร เป็นผู้ที่มีไหวพริบ มีความสามารถในการปรับตัวและเชื่อมสัมพันธ์กับผู้อื่นได้อย่างง่ายดาย คุณจะมีความสามารถเข้ากับสังคมใหม่ๆได้ดี คุณจะมีเพื่อนบ้านมากมายลักษณะนิ้วก้อยของคุณบ่งบอกถึงลักษณะของคนที่มีจิตใจดีมีน้ำใจ ผู้คนรอบข้างมักแสดงความรักและความเป็นมิตรต่อคุณอยู่เสมอ คุณเป็นผู้ที่มีความฉลาดทางอารมณ์สูง และจะไม่มีปัญหาในการสื่อสารอารมณ์ของตัวเองเลย นอกจากนี้คุณยังไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับการสนทนาที่ก่อให้เกิดความขัดแย้ง คุณมีแนวโน้มที่จะชอบรักษาบรรยากาศแห่งความปรองดองและความสามัคคี จากลักษณะนิ้วหัวแม่มือบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความรักมาก เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์ในความรักใครที่มารักคุณสบายใจได้เลย แต่คุณเป็นคนประเภทช่างฝันที่มักมีความหลงไหล และเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆได้ง่ายความหลงไหลในความรัก เมื่อยามใดที่คุณตกอยู่ในห้วงความรักกับใครสักคน โลกทั้งโลกของคุณจะเป็นสีชมพูทันที ในบางครั้งคุณถึงกับเลือกที่จะไม่สนใจทำงานหรือทำสิ่งอื่นใดเลยในขณะที่คุณตกอยู่ในมนต์แห่งความรัก คุณต้องการให้คนที่คุณรักมาสนใจและเอาใจมากๆ ต้องการการบอกรักคุณกระซิบรักต่อคุณบ่อยๆ และคุณจะถูกพะเนาพะนอเอาใจแบบสุดๆ ในทางตรงกันข้ามความรักอาจจะทำให้คุณเกิดความคลั่งขึ้นมาได้ง่ายกว่าคนอื่นๆเมื่อคุณรู้สึกว่าคนรักไม่ให้ความสนใจเมื่อไหร่ คุณอาจจะทำให้โลกแตกได้ทันที ดังนั้นคุณต้องระวังความคิดของตัวเองบ้าง ไม่หวาดระแวงระวังกับคนที่คุณรักมากเกินไป เพราะอาจทำให้ความรักต้องจบลงได้ อาชีพที่เหมาะสมกับลักษณะบุคลิกของคุณคืออาชีพที่ต้องใช้ความสามารถทางร่างกายหรือกายภาพที่สูง ด้วยความเป็นคนมีร่างกายที่เข้มแข็งเหมาะกับการเป็นนักกีฬา และคุณเป็นคนที่ต่อสู้งานหนักเป็นคนขยันขันแข็ง เป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือลักษณะนิ้วกลางที่ยาวกว่านิ้วอื่นๆเกี่ยวข้องกับการมีจรรยาบรรณมีความรับผิดชอบในการทำงานชอบลงมือทำงานด้วยปฏิบัติจริงและรวมถึงมีความใส่ใจในรายละเอียดของการทำงาน ในขณะที่นิ้วชี้และนิ้วก้อยที่สั้นอาจบ่งบอกว่าคุณนั้นขาดความเป็นอิสระทางความคิดแต่มากด้วยทักษะการปฏิบัติคุณเหมาะกับงานหลายอาชีพเช่นด้านวิศวกรรมการก่อสร้างหรือด้านเกษตรกรรม คุณอาจเก่งในสาขาที่ต้องใช้อารมณ์ความรู้สึกช่วยในการทำงานให้องค์กรด้านการวางแผนด้วยเช่นการจัดการโครงการหรือโลจิสติกส์ เพราะคุณมีความสามารถโดยธรรมชาติในการวิเคราะห์ข้อมูลที่ซับซ้อนและแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่จะต้องจำไว้คือการตีความลายมือเหล่านี้ไม่เป็นสากล และการทำนายลายมือที่แตกต่างกันอาจมีการตีความหรือความเชื่อที่แตกต่างกันได้ นอกจากนี้วิชาดูเส้นลายมือไม่ใช่วิธีการทำนายอนาคตที่ได้รับการพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ตามหลักการและเหตุผล และมักมีการถกเถียงถึงความแม่นยำในการทำนายดังนั้นผู้ที่รับฟังจึงควรไตร่ตรองด้วยความรอบคอบและด้วยใจที่เปิดกว้าง